สุดฉาวผู้ใช้ TikTok ถ่ายคลิปติดตำรวจแอบกินตับสาว ทั้งที่ยังอยู่ในเครื่องแบบ กลายเป็นคลิปวิดีโอไวรัลจากผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์คลิปตำรวจของรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา ได้จอดรถในพื้นที่อันเงียบสงบ และเริ่มมีเซ็กกับใครบางคน ทั้งที่ยังอยู่ในเครื่องแบบ ซึ่งคลิปดังกล่าวมียอดเข้าชมแล้วกว่า 15 ล้านครั้ง ภาพจากคลิปซึ่งคาดว่าถูกถ่ายลงมาจากเสาส่งสัญญาณการสื่อสาร เผยให้เห็นภาพรถ2คัน โดยหนึ่งในนั้นมีลักษณะคล้ายกับรถของตำรวจที่กำลังจอดอยู่ในพื้นที่นอกเส้นทางสัญจร ที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้ขนาดเล็ก มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและบุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพศหญิงอยู่บริเวณท้ายรถดังกล่าว โดยทั้งสองแสดงกริยาคล้ายกับการมีเพศสัมพันธ์กัน ขณะที่ช่องข่าวท้องถิ่นได้มีการรายงานว่าตำรวจที่ปรากฏตัวอยู่ในคลิปนั้น คือเจ้าหน้าที่แบร์รี่เบนจามินทอมสัน ส่วนสถานที่ที่ปรากฏอยู่ในคลิปเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณสุสานและโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเมืองมิลแลนด์รัฐจอร์เจีย